<laughs> เล่นจัดแถวสังคมว่าเอาไปใช้บัดนี้ เดินตามก้นไอ้แมวไปแล้วบัดนี้ <laughs> แผนกก่อกวน แม่น หวัดดีจ้า มันรอกินอาหารนะ ไอ้มืดนี่ล่ะ ทำอะไรมืด ชื่ออะไรเธอ ทำไมเหมือนแมวที่บ้านฉันเลย ไอ้ชิคเก้น หุ่นเดียวกัน ปื๊ด ได้ภาพช็อตเด็ด ได้วิ่งมา นุ้ย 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 เฮ้ย วิ่งมา มาเร็ว มาเร็ว ก่อนกลับบ้านนี่ เร็ว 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 มาสามตัวน่ะ ทำอะไรนะ หืม <laughs> แม่นหยัง แม่นหยัง มันนี่เสียงอะไร เอ้ย นักเลงจริงเด้อ นักเลงจริงเด้อนี่ เอ้า นักเลง เอ้า นักเลง โอ้ย เออ <laughs> เอ้ย